กี่คนเอ่ย
แต่นอก
ห้าคน
ใครนะมาเสียงใคร
ครับสวัสดีครับ
โอ้ ยน้องมานะ
สวัสดีครับคือหนาวแท้
น้องมาจากสกลนครเหรอ
ไม่ครับมาจากบ้านเพลงครับ
หรอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าดน้องมานะเล่า
ไป พ่อเคมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องมานะครับผมนะครับมา
สวัสดีครับ
น้องมาปะ เออพอดีเหรอมานะ พอพอดีมานะนั่งตรงนี้ก็ได้
ได้หมดครับได้หมดครับได้หมดไม่ไม่สบายสบายครับพี่
ได้ครับ
ก็คืออะไรแต่
ห้าคนเนาะ
เยอะมากเลยอ่ะ ดีใจพี่ฮอดดี้อยู่ไหน
ขอบคุณมาก พี่วันดี้
ว่า
ดังไฟ
ตัวแต้ม
สวัสดีค่ะ
มาจากบ้านแพงเลยใช่ไหม
แม่นครับแม่นครับ
ขอบคุณมากมายไก่กอง
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ห้าคน
หายไปเลย
นี่มากับแอดเดอะแก๊ง
เพลงอะไรเนี่ย
ป้า ไม่รู้
พิเศษนะ
อันนี้อันนี้อันนี้เอาไว้ดังไฟใช่ไหม
เอื่อยนั่งพูด
นั่งนั่งข้างหลังเบิ้งแขกดีกว่า เพราะว่าให้ให้แขกเพื่อนมานั่งหน้าซะ
โอเค
เราอยากนั่งเราก็แบกเก้าอี้มาเองดอกพี่นุ่น
แมน
โอ้ยออกแกนก็มานะ
เพราะว่าสงสารเวลาแขกเพื่อนมาให้เพื่อนนั่งหน้าซะไม่เป็นไร
ค่ะ
แมนค่ะ
ทีมงาน
พวกพวกหนูบ่อยาก
ครับวันนี้มาให้กำลังใจพี่สาวแล้วก็พี่ชายนะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ไม่
อยู่ใกล้บ้านบักหลาบ่จัง
ใกล้อีกว่ากี้เขาไปนี่ก็หอดบ้านผมแล้ว
นี่เลย ของบางลากะคามคามไปนี่กระฮอด
วันที่สิบนะครับ
ที่ไหนครับ
อยู่ที่สกลนครอยู่บ้านผม
อ๋อมีงานบ่
ไม่มีงาน
จ้างรถแห่เจริญศิลป์บอ
จ้างหมอลำไปแล้ว ไปมวนน้ำกันเด้อแม่
เอาบอโอ้เจริญศิลป์เดี๋ยวเด้อกำลังติดติดต่องานให้
แม่นดอกนั่นแหละครับ
น่ารักเทมานะเมนค่ะคุณแม่มัน
อันนี้ไลฟ์สดบ่
ใช่หกร้อย
อันนี้ไม่ได้บอกพี่เลยนะ อันนี้ อันนี้ไม่ไม่ได้บอกพี่เลยครับ
ไม่รู้ว่าจะมา
ไม่ได้บอกพี่เลย
มาแบบเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากก็อยากให้กำลังใจ
วายุรถผู้ใดคือขี่แบบจวดจวดเขามาแท้
มันบอก
ใช่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
น้องมานะให้กำลังใจแมนค่ะ
แซ่บๆนะครับเด้ อ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ฮอต
มอบครับมอบครับเดี๋ยวรอรอพี่ฮอต
พี่ฮอดเป่าไฟอยู่พุ่น
คนดัง
คนดังคนดังไฟเย็นบอก คนดังไฟเป็นบอก
ถ้า ถ้าสั่งเจ้าเจ้าก็ลงว่าโต๊ะห้าแต่ว่าเอามาลงนี่ก็ได้เด้อ
ไปดูเบื้องหลัง ไปดูพี่ฮอดดี้ดังไฟไหม
บอไปเธอแล้ว
ไปดูไปดู
กุ้งแช่อร่อย
จะไปทำไปทำทำอะไรช่วย
ทำช่วยอะไรร้านเขา
เอ้า
หมายถึงว่าเซอร์ไพรส์ถึงครัวเลยเหรอ
น้องมานะแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับโอ้ดีใจหลาย
น้องมานะบอกว่าจะมาทำอะไรช่วยวะสั้น
เออทำอะไรช่วย
ร่วมลืมแม่แม่โดดไปโดดมา
ก็เลยว่า ช่วยไม่ได้ร้านเขา
จะมาเสิร์ฟช่วยจะมาให้ทำอะไรช่วย สวัสดีนะครับ
ดีใจ
พี่ๆครับ
วันที่สิบงานมันเกิดน้องเจอแน่ให้เอ่ยขึ้นแล้วแม่ได้จะเพ่ง
ขึ้นได้เลย
ไม่เย็นลอง
ไปม่วนไปในก็ได้ขึ้นก็ได้
เขาจัดอยู่ใส่เขาจัดอยู่ใส่ที่บ้านเขาเลยบ่
อยู่บ้านน้อง
เอาน้องมานะ
ออร์แกนมาด้วยเอาออร์แกนน้องมาด้วย
เอายิ้มด้วยหนูมาหาพี่ป๋อมแปมเหรอครับ
น้องมาด้วย อืม ดีใจ
แต่ว่าอันตาหักเนาะมันยิ้มตลอด
ใช่
อันของไผก็คือของผู้นั้นเนาะของน้องไม่ก็คือน้องไม่ไหม
ใช่
หน้าเฮ็ดอู้หลูอยู่ห้องน้องไม่
ออร์แกนออร์แกนออร์แกนก็มานี่ใส่เสื้อแขนยาวใส่เสื้อแขน
ออแกนก็มา
ตอนเช้าเลยอันใส่บาตร
ยาวด้วยเนี่ย
เอาคือมีเด็กหน่อยลูกเต่ามัน
ตักบาตร
ถามถามร้านเนี่ยนี่ร้านกับมา
ออร์แกนมาด้วยมาด้วย
ร้านก็มา
เอาไว้บ้านบ่ได้บ่มีคนเบิง
มันมีน้ำจิ้มเราหมด
ผมว่าเป็นแต่ย่านนี้
เราจะได้ทำจิ้ม
น้ำจิ้มอร่อยมากเลยป๋อมแปม
จริงจัง
จริงๆอีหลี
บ่ไอ้ไฟมันมาแล้วไอ้ปิด
มาเดียวกินเบิดล่ะ
อ่า พ่อเข็มก็กำลังกินนะพ่อเข็มมาดีใจดีใจมาก
มากี้ครับมาถ่ายรูปก่อนครับ
ใหญ่นะ
มาพี่ปอมแปมมา มาพี่ปอมแปมมายืนตรงกลาง
มาพี่พี่พี่มาไหม
นี่นะคะ
พี่ๆมาถ่ายด้วยกันก็ได้มา
เอาเลยเอาเลย
พี่พี่มาต่อ
มาถ่ายด้วยกันมา
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ต่อน้อง
นี่เพิ่นมาเซอร์ไพรส์นะพี่น้อง น้องมานะก็คือมาแบบไม่ได้บอกใครเลย โอ้ย
ครับเฮงปังๆนะครับ
ขอบคุณน้องมานะ
สุดยอด
ปังให้มีลูกค้าหลาย
อันนี้ดีใจ
เนี่ยน้องมานะ
ดีใจอีหลี
ลูกค้าเยอะๆนะครับๆไม่ได้ไม่ได้บอกกันนะแล้วก็ไม่ได้ทักหาด้วย
ดีใจแบบว่าดีใจอีหลีบ่คิดว่าน้อง บ่ค่อยได้คุยกัน
บัวเงียบมิซิลี
ที่แต่โมหยอกกัน
ก็ขึ้นมาสิมา
แมนดีใจมาก
ลูกค้าหลายๆเด้อเลยเด้อ
ก็จังโง่หยอกกันซื่อๆนี่แหม่
มันโทรบอกว่าพาไปงานหน่อยนะเลยพากันออกมาเลยทีมงาน
น้องเชิญนั่งก่อน
พาไปงานแต่ว่าไม่ได้บอกว่างานไหน
อ่า
อ๋อ
ไม่ได้บอก
ประทับใจเฮีย
สุดยอด
ไปแล้วเรามากินหมูกระทะกันก่อน
ดูมีภาพยนตร์ด้วย
น้องมากน้องมาก
เก๋มาก
ใช่มีภาพยนตร์ด้วย
ใคร
ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฉายคายอ้อ
อะไรนี่
<laughs> เดี๋ยวก็ฉายเดี๋ยวก็ฉาย น้องนั่งนี่แหละ
แม่แม่กับพ่อนั่งไหน
นั่ง
จริงๆจะจะฉายโปรเจคเตอร์
เขานั่งกับพี่มะเดี่ยวแต่ว่าพ่อนั่งนี่ เดี๋ยวไปเอาเมนูมาให้
ร้อยหกสิบหกบาทก็ไม่
ออกเลย
นั่งโดนไปคันเท่าบอนใส่เสื้อแขนยาวนี่ขี้มูกใหญ่กว่าเนี่ย อ่าอันนี้จะได้เห็นเวที
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอะไรอันไทยเมีย
เออสั่งเลยสั่งเลย
มาพี่พี่มามามานั่งมาครับ มานั่งน้ำกันได้ครับเด้อนั่งน้ำ
เออ
บอนออกมานานนางโลด
สิซอยเพิ่นเสิร์ฟดอก มาในซี่มือล่ะ
มันบอก
มาในซี่เทื่อแต่
มาทุกวัน
เรื่อยๆ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
เดี๋ยวจะไป
เป็น
เพราะว่า
ซื้อซอส
ยังไง
นั่ง
พริกมา
แอดมิน
นั่งหัวโต๊ะจ่ายไง
เลือดโสด
แน่นอนค่ะแน่นอน
บรรยากาศได้เฮียง บรรยากาศดีมากดีมากจริงๆไม่คิดว่าจะอยู่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เอาชุดนี้ไหมหนึ่งชุด
พี่สั่งอะไรมา อะไรนะ
ขอบคุณพี่โสขอบคุณพี่นุ้ย
พอเนาะพอละห้าคนทีมงานกำลังนั่งกำลังสั่ง
จะมีจะมีเป็นเนื้อย่างแล้วก็จิ้มจุ่ม
ไปนะ
เอาเนื้อย่าง
นี่ดี บรรยากาศโอเคนี่ที่บาร์ลูกชิ้นพร้อม
แล้วก็ลูกชิ้นฟรีนะคะ
มีบาร์ลูกชิ้นด้วย
หมูแท้บ่ค่ะ
หมูครับ
หมูแท้บ่
หมูแท้ๆทั้งหมูทั้งเนื้อ
อย่าไปใกล้เลยเด้อ <laughs> มันจิ
เป็นหยังคือว่าซั้น
มันจิมันสิได้เติมดู
พอสองเดือนนั่นล่ะบ่เป็นหยัง
<laughs> ปกติเขาเติมสี่เดือนเนาะ
แม่น
อันนี้สองเดือนจิ้มเทื่อ
อย่าว่า หน้าสิมันสิหยาบ <laughs> มันสิหยาบ มันสิใช้บ่ได้ <laughs> มันสิใช้บ่ได้ ผู้ใด ผู้ใดก็อั่นเป็นสปอนเซอร์นี่
สวัสดีครับผม
พี่เอไต้หวัน
โอ๊ย ขอบคุณ
สวัสดี
พี่เอ
มากมาก
น้องมานะเพชรบ้านแพงครับ
ไต้หวัน
และก็ทีมงานทุกคนนะครับผม
แขกกูมามันคือบ่หวัดดี
โอ้ ขึ้นหันนะเด้ลูกพี่ทั้งพี่
คืนหานแล้ว
กินห่านก็สร้างแล้วลูกชิ้นกูก็ได้ย่างกินเองแหม
ปิ้งยูหันปิ้งลูกศิษย์ปิ้งยูหัน
เออ
ฮะ เดี๋ยวจังไรอ้ายสิขึ้นเนาะ
บ่
ครับ
อู้เราก็รอแล้วเนาะ มันสุกบ่ล่ะนะ
น่าจะครับพ่อเมือง
โอ้ยหูดับเด้อ
กินผัก
แสดงว่าห้องก็เติมทานอีกบ่
แม่นครับ กำลังเหิมเหิม
ไปกิน จิ้มจุ่ม เอานี่ไปย่างก็ได้เด้ให้น้องเอานี่ไปย่าง นี่แหม เอานี่ไปย่างถาด
ลูกพี่ยืนยัน งานไหมไทยให้ผมหน่อยนะครับ
โอ้ยสะอ่อน
ลืม ลืมติดต่อโต๊ะเก้าอี้ คิดพ้อแล้วว่าหั้นนี่
ไปงานไหน
งานไหมไทย
ถามฉันไม่หง รอให้ฐานหงก่อน บรรยากาศนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เซมีซะก่อนนะคะ